สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มีประเด็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในพม่านำมาเสนอกัน เรียกได้ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสองวันที่ผ่านมานี่ครับเหมือนเป็นการพลิกขั้วพลิกเกมที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ เราก็เห็นบทบาทอย่างชัดเจนนะครับว่ากองกำลังชาติพันธุ์นั้นก็มีการเข้ามาจับมือกันผสมโรงกันสนธิกำลังกันเข้ามาเพื่อต้องการไปต่อต้านฝ่ายกองทัพพม่าแล้วก็มีการเข้าตีเมืองผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงทราบกันดีครับ จนทำให้ฐานพม่าเนี่ยต้องถอยร่นกันไปเลยทีเดียว แต่ก็ไม่น่าเชื่อฮะท่านผู้ชมเมื่อประมาณสองวันก่อนนะครับมันเกิดคำว่าพลิกขั้วพลิกเกมฐานพม่าครับกลับได้มีการเข้ามายึดเมืองเมวดีกลับคืนมาเป็นของตนเองได้อย่างง่ายดายแถมอะไรรู้ไหมฮะมันมีกองกำลังชาติพันธุ์บางกลุ่มเนี่ยให้ความช่วยเหลือหนึ่งในนั้นก็จะเป็นกองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับ เพราะว่ากองกำลังกะเหรี่ยงนั้นมันมีหลายกลุ่มนะครับหลายก้อน ในแต่ละกลุ่มละก้อนเมื่อก่อนนั้นบางทีก็ไม่ลงรอยกันก็มีครับ แต่ว่าภายหลังมาครับพอเห็นฐานพม่าเนี่ยมีความอ่อนแอก็เลยหันมีการเข้าไปจับมือกับกลุ่มอื่นๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ดูแล้วช็อกสายตาชาวโลกนะครับที่บอกว่าเอ๊ะอยู่ดีๆนะฮะฐานพม่าเนี่ยสามารถเข้ายึดเมืองเมวดี คือถ้าดูกันตามเนื้อผ้าเลยครับหากว่าฐานพม่าเนี่ยจะมีการใช้กองกำลังเข้ามาบุก ก็ถือว่ามันก็เป็นโอกาสที่ยากครับแล้วการบุกเข้าไปตีเมืองเนี่ยถือว่ามันเป็นการทำสงครามที่ยากลำบาก หรือว่าบ้านเรือนนะครับมันจะกลายเป็นที่กำบังที่ดีแต่ท่านผู้ชมครับพม่าเนี่ยเขาได้มีการใช้ยุทธวิธีหนึ่ง ที่มีลักษณะ คล้ายคลึงกับรัสเซีย ใช้ในการเปิดสงครามกับยูเครนหากว่าท่านผู้ชมจะจำได้ครับ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วก็คือปฏิบัติการที่เมืองมาริโอโพล ทหารรัสเซียเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วครับ ว่าเมืองมาริอูโพลนั้น จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นของรัสเซียแหละคือความประสงค์ของรัสเซียก็คือว่าต้องการทำลายทุกตึกทุกบ้าน ทุกแห่งนะครับที่มองว่ากลายเป็นที่กำมุงกำบังให้แก่นักรบ รัสเซียก็ได้มีการสาดกระสุนปืนใหญ่เข้าใส่ ผสมลงกับการทิ้งระเบิดครับจนทำให้เกิดเป็นซากเมืองมาริอูโปล ในท้ายที่สุดนะฮะ ทหารยูเครนก็ต้องยอมจำนนก็มี ถอยร่นไปก็มีเพราะฉะนั้นยุทธวิธีที่ทหารพม่ากำลังใช้อยู่ณขณะนี้ก็คือการ ล้างผลาญเมือง เพราะว่าเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทหารพม่านั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการที่เรียกว่าอองเซยะ ก็คือการนำเอาเมืองเมวดีมาเป็นของตนเองเพราะฉะนั้นปฏิบัติการดังกล่าวนั้นพม่าเนี่ยนะครับต้องการจะบ่งบอกว่า ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถไป ครอบครองยึดคืนเมืองเมวดีได้ กองกำลังชาติพันธุ์นั้นก็จงอย่าหวังว่าจะครอบครองเมืองเมวดีตรงนี้แล้วก็จะมีการเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ กองกำลังชาติพันธุ์บางกลุ่มนะครับที่ให้การสนับสนุน ฐานพม่าเนี่ยครับสามารถที่จะเข้าไปยังกองพัน ที่เคยถูกตีแตกก็คือกองพันที่สองเจ็ดห้า แล้วก็มีการชักธงชาติกะเหรี่ยง ต่อจากนั้นครับฐานพม่าเหล่านี้ก็มีการชักธงพม่าขึ้นไปเนี่ยมันได้รับความช่วยเหลือที่มาจากกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ กองกำลังกะเหรี่ยงตรงนี้นะครับมีชื่อเต็มว่าเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยง ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ากองกำลังตรงเนี้ย อดีตที่ผ่านมานะครับก็เคยเป็นพวกกับรัฐบาลทหารมาก่อนนะครับแต่พอเวลาหลังมานะครับฐานพม่าเริ่มอ่อนแอก็เลยหันไปเข้าขั้วกับกองกำลังอื่นๆเช่นกองกำลัง เค เอ็น ยู กองกำลังตรงนี้ก็เรียกว่ากองกำลัง เค เอ็น เอ เค เอ็น เอ นะฮะก็ให้ความช่วยเหลือทหารพม่า มันมีเรื่องของผลประโยชน์ครับภายในเมืองเมบดี เพราะว่าที่เมืองแห่งนี้นะครับมันสามารถสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกำ คือหนึ่งปีนะฮะสามารถสร้างรายได้ถึง สามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีท่านผู้ชมลองไปคิดเป็นตัวเลขดูนะครับว่า ผลประโยชน์ตรงนี้มันมากมายขนาดไหนเพราะฉะนั้นการที่ทหารพม่านั้นสามารถที่จะเข้ายึดครองเมืองตรงนี้ได้ ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ครับที่มันลงตัวกัน ทหารพม่ามีการไปเจรจากับผู้นำระดับสูง ของกองกำลัง เค เอ็น เอ หรือว่า บี จี เอฟ เนี่ยนะครับ ภายใต้การบัญชาการของกะเหรี่ยง บี จี เอฟ นั้นก็คือพันเอกชอชิตตู พันเอกชอชิตตูนั้นเรียกว่ามีอิทธิพลอย่างมากครับที่เมืองเมบดีแล้วก็พื้นที่โดยรอบๆเพราะว่าเขามีผลประโยชน์เรื่องอะไรรู้ไหมฮะมีบ่อนคาสิโนครับ พนันออนไลน์หรือจะเป็นที่ซ่องสุมของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็จะมารวมตัวอยู่ตรงนี้ครับ การที่ทหารพม่านั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารก็คือการทิ้งบอม มันก็คือการสื่อตรงไปยังพลเอกซอชิตู คาสิโน จะกลายเป็นเป้าหมายอย่างทันที คือทหารพม่านั้นอาศัยความได้เปรียบครับ ในแง่ของการใช้กำลังทางอากาศนั่นก็คือเครื่องบินครับ เครื่องบินที่ทหารพม่ามีการเข้ามาบอมนั่นก็จะมีตั้งแต่มิกยี่สิบเก้า แล้วก็เป็นเครื่องบินประเภทใบพัดเนี่ยนะฮะ บินเหนือสูงเหนือจากพวกระบบป้องกันภัยอากาศแบบประทับบ่า คือพม่าเนี่ยเขาก็รู้ถึงว่าศักยภาพของกองกำลังกะเหรี่ยงทั้งหลายนั้น ยังไม่มีขีปนาวุธที่สามารถยิงได้ สูงมาก เครื่องบินแบบใบพัดเนี่ยนะครับก็สามารถแบกระเบิดนะฮะ ใช้กำลังพลเนี่ยหย่อนมันลงมาครับเหมือนกับกรณีที่ใช้โดรนนะฮะ เอฟ พี วี ก็สามารถทิ้งระเบิดได้ทีละลูกสองลูก แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวเครื่องบินใบพัดนะครับอาจจะเป็นเครื่องบินในเชิงพาณิชย์เนี่ยที่มันบินได้ช้า ก็นำพวกกระสุนปืนคอ หรือว่าลูกระเบิดนะฮะหย่อนลงมาใส่ตามพื้นที่ต่างๆจนเกิดความเสียหายหมด เมื่อพันเอกชอชิตูได้เห็นว่าผลประโยชน์ของเขากำลังถูกทำลาย มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเจรจานะครับด้วยกันทั้งสามฝ่ายตกลงแล้วจะเอายังไงกัน ในท้ายที่สุดนะครับผลประโยชน์นี้มันก็ต้องมาเหนือสิ่งอื่น กองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาตินะครับ เค เอ็น เอ เนี่ยที่เคยเป็นกองกำลังชายแดนแห่งรัฐกะเหรี่ยงก็เลยต้องเข้าช่วยเหลือฐานพม่านะครับ คุ้มกันฐานพม่าที่แตกพ่ายออกไป สามารถเดินเท้ากลับสู่ฐานที่มั่นของตนเองได้โดยที่ปราศจากการสู้รบแต่ว่าในขณะที่กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นั้นพวกเขาต้องยอมถอยร่น ออกจากเมืองเมวดีแต่ว่าการถอยร่นดังกล่าวนั้นเรียกได้ว่านี่คือการถอยร่นแบบชั่วคราว แต่ว่ากองกำลัง เค เอ็น ยู นั้นดูแล้วเหมือนแค้นฝังหุ่นนะครับ และพวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีการบอกว่าจะเอากันเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ครับผลประโยชน์นั้นน่าจะมีการตกลงกันอย่างลงตัว เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับมันจะพังกันทั้งคู่ แต่ว่าโมเดลตรงนี้นะครับอาจจะกลายเป็นโมเดลสำคัญ ในการสู้รบทางเหนือครับเพราะว่าทางเหนือเนี่ย เรียกได้ว่ากองกำลังชาติพันธุ์เหล่านี้นะครับสามารถเข้ายึดผลประโยชน์ของฐานพม่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฐานพม่าจะทำเนี่ย อาจจะไปเล็งเป้าที่ผลประโยชน์ของกองกำลังเหล่านี้ก็คือการบอมเมืองนะครับเอาเป็นว่าถ้า ฉัน ไม่ได้ครอบครองไม่ได้ผลประโยชน์คุณก็คงไม่ต้องเหลืออะไรเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นบทบาทที่มันชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าปฏิบัติการแบบนี้โมเดลแบบนี้ ฐานพม่านั้นจะมีการนำไปเล่นงานทางตอนเหนือ ในลักษณะแบบนี้หรือไม่ครับ